พบกับช่อง DanSizeS นะครับผมวันนี้ก็จะมาตีปลาช่อนคลองเป็นคลองเส้นใหญ่ๆเลยนะผมจะต้องตีข้ามไปฝั่งนู้นเพื่อที่จะหาปลาวันนี้เราจะใช้กบไม้นะครับผมเป็นกบสายทำระยะสักหน่อยนะครับ นี่หมายก็จะประมาณนี้นะครับดูอย่างสวยเลยมีตอมีโอ้โหเต็มไปหมด แต่ไม่รู้มีปลาเปล่า <laughs> ไปครับเดี๋ยวไปติดตามชมกันครับผม แจ๋ว อย่าติดนะ เออ เป็นไงครับไม้มีต้นไม้ <laughs> ไม่ใช่นะครับอันนี้ คือทางผ่านหมายจะอยู่ ข้างนอกนะครับผม
เอาไหมเอาไหม ทุกคน
นู่นทุกคนครับผมเจอ คอกนะครับน่าจะคอกปลาช่อนดูครับ สีแดงๆเลยกำลังเกาะกลุ่มขึ้นกันเดี๋ยวผมจะลองตีดูนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวหักหญ้าพวกนี้ออกก่อน แป๊บ สายพาดหญ้า อุ้ย อืม
เกี่ยวสะดุ้ง
ตรงเนียนที่สุด ตรงเนียนโคตรๆ โอ้ไม่มีอาการเลย
เฮ้ยโคตรเที่ยวอ่ะ
แม่มันอยู่วะเนี่ย แต่แดงว่าแม่มันอยู่อะ เหมือนแม่อยู่ อืมกระตุกกระตุกกระตุกลอกอย่างนี้ก็ไม่เอาละ
โคตรเก่งเลยว่ะปลาใหม่
เดี๋ยวจะลองกอไม้เฉยอุ้ยนี่ไง ไอ้เหี้ย
ไล่ไล่ไล่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เห็นเลยอ่ะ
ไอ้นี่มันตัวเล็กนิดเดียวเองนะ
เหรอ
ตัวแค่นี้เอง
เหรอ อ๋อมันกัดตรงตอไม้นู้น
ไม่น่าจะคนละตัว
อ้าวเหรอ
น่าจะคนละตัวจริง
เอาแสดงว่ามันมากินลูกปลาดิ
ใช่แต่เมื่อกี้ตัวเล็กนิดเดียวมันกระโดดขึ้นมาเห็นเลย แล้วเมื่อกี้เหมือนจะไม่ใช่ช่อนด้วย เหมือนเป็นกระสูบ
เออเนาะมันกัดกระโดดปะ
เออ คือเมื่อกี้มันกัดโดนนะแต่มันปล่อย หรือว่ามันอาจจะแค่ชนเหยื่อเฉย กำลังถางป่าอยู่ครับ ไม่เชิงถางหรอก มีดมันสั้นด้วยนะ ไม่ค่อยถนัดเลย เดี๋ยวเหยียบเหยียบเอา ยืนสูงๆ จะได้เห็นปลานะ นี่ไงกระสูบ
นี่ไง กระสูบ
เฮ้ย เฮ้ย กระสูบกระสูบกระสูบ เมียเอ้ยแล้วกว่าจะเปลี่ยนเหยื่อ มันจะยังอยู่ให้ไหมเนี่ย ลองดู ดูงี้นะพกมาสองคันนะ
เออ
ประกอบชุดเล็กอีกคัน
ตีกระสูบกับตีช่อนนะ
อืม จะได้ไม่ต้องมัวเปลี่ยนเหยื่อ
อันนี้ใช้เหยื่ออะไร
ใช้เหยื่อเพนซิลครับผม โอ้เมื่อกี้กัดไปทีนึงกระสูบ เห็นมันกัดลูกปลาเลยตีใส่แล้วมันก็กัดใส่ ดูดิ เอาไหม โอ้ย
อุ้ย
โดนว่ะโดนว่ะ
ใหญ่นะ
โอ้โหแล้วเป็นไอ้สัตว์เอ้ย อะไรเนี่ยโอ้ยโดนกัดเปิดด้วยแต่ว่าวัดมาไม่ไม่รู้สึกถึงแรงอะไรเลย แต่ส่วนใหญ่ไหมอย่างนี้น่าจะกัดยาก เพราะตรงนั้นน้ำมันลึกไง ไอ้ตรงเนี้ยน่าจะตื้น
นอกจากไม่หิวจริงๆขึ้น
โต อ้าวเฮีย อย่าบอกนะ
ปลาเฉย
อะไรวะ เออโหยหลุดอีกแล้ว โธ่เราไม่โคตรเทพ <laughs> นี่ดีดเหยื่อดีดเหยื่อ ถ้าเกิดมันติดนะอย่าเพิ่งไปรีบดึงให้เราดีดดีดดีดก่อนถ้าเกิดมันไม่ออกก็ ต้องหาวิธีอื่น เบื้องต้นคือดีดก่อน
A few moments later.
โอเคครับ <laughs> ไม่อยากจะพูดเลยมันเจ็บใจนัก แห้วครับผมวันนี้ ต้องยอมเลย ปลากัด กัดไม่โดนกัดโดนก็วัดไม่ติด แล้วระยะระยะที่ตีมันไกลด้วย มันก็มีผลกับการวัดปลา ก็นะ แห้วตามนั้นแหละ <sighs> โอเคครับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับถึงจะไม่ได้ปลาแต่ก็มีช็อตกัดสวยๆอยู่พอได้พอได้ลุ้นนะครับผมแล้วก็คลิปนี้จะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับเวลาตีไปถ้าเกิดมันไปโดนพวกตอพวกอะไรพวกเนี้ยแบบมันไม่ได้มันไม่ได้ใหญ่มากหรือว่ามันไม่ได้ติดแบบตะขอเกี่ยวอะเราก็ดีดดีดลองดีดดีดมาเผื่อมันจะออกมานะครับผมลองดีดสายอย่างเงี้ยปั๊บปุ๊บปุ๊บเนี่ยเผื่อมันจะออกมา ก็นะ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรต่อดีตอนนี้ก็มืดแล้วขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ไป กลับบ้าน